สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซอติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกมหนูแห่งโชคลาภนั่นเองนะ วันนี้นะคะเราพกทุนมาที่ 15,000 บาทนะคะ เราจะไปเบ็ดที่ 250 บาทนั่นเองนะคะ ก็มาเลยนะคะสำหรับรอบแรกนะคะ ได้มา 1,500 บาทค่ะ ไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะคะ ว่าสรุปแล้วนะคะได้กำไรไปเท่าไหร่เนาะ เมื่อกี้นะคะได้มา 10,000 ไม่ใช่ 10,000 ได้มา 1,500 แล้วก็มาอีก 1,000 นะคะ เมื่อกี้ มาอีกไหม ฟิวเจอร์จะเข้าแล้วนะคะ เมื่อกี้แต่ว่าไม่มานะ เงียบเลยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยแตกนะทุกคน มาอีกไหม ฟิวเจอร์มาแล้วนะคะ เราได้ฟิวเจอร์หนูแห่งโชคลาภแล้วนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันนะคะ ว่าจะได้ไปเท่าไหร่นะ ได้ไปเท่าไหร่เอ่ยนะคะ ได้เงินรางวัลก้อนโตเลยนะคะสำหรับรอบนี้นะคะ ได้มา 55,000 บาทนะทุกคน เยอะมากเลยนะทุกคนค่ะ ก็คือเล่นแค่รอบเดียว เล่นแค่แบบว่าเมื่อกี้นะคะ ก็คือแตกใหญ่มากได้กำไรไปแบบว่าจุกๆเลยนะคะ อันนี้นะคะเราได้ฟิวเจอร์อีกแล้วนะทุกคนค่ะ ลุ้นกันนะคะว่ารอบนี้นะจะได้ไปเท่าไหร่ รอบที่แล้วคือแบบแตกเยอะมากนะคะ รอบนี้นะคะ ได้เงินรางวัลก้อนโตอีกนะคะ ได้ไป 7,500 บาท โอ้โห ไม่ไหวแล้วนะคะ แตกเยอะมาก เราพกทุนมาแค่ 15,000 บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ เงินของเรานะคะมี 71,000 เยอะมากนะคะ แล้วฟิวเจอร์ก็เข้าอีกแล้วนะทุกคนค่ะ เข้ามา 3 รอบแล้วนะคะสำหรับฟิวเจอร์หนูนะ รอบนี้นะคะจะได้ไปเท่าไหร่นะ รอบแรกคือแตกใหญ่ไปเลยค่ะ 50,000 รอบที่2นะคะได้ไป 7,000 นะ รอบนี้นะจะได้ไปเท่าไหร่นะ มาไหม ได้ไปเท่าไหร่ รอบนี้นะคะ ได้มา 4,500 บาทนั่นเองนะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะรู้สึกแบบอิ่มอกอิ่มใจแล้วนะคะ เนื่องจากว่าแตกไป 50,000 นะ รู้สึกแบบแล้วก็แตกไปอีก 25,000 ค่ะเมื่อกี้ จะ100,000แล้วนะทุกคน จะมาดูกันนะคะว่าจะถึงแสนไหมนะคะ ตอนนี้ 97,000 ถ้าแตกอีกรอบหนึ่งนะคะ ถึงแสนแน่นอนนะ ได้มี 250 ค่ะ ถึงแสนไหมทุกคนว่า ตอนนี้นะคะเริ่มเงียบแล้วนะ เริ่มเงียบนะคะ ตัง ฟิวเจอร์จะเข้าแต่ว่าไม่มานะทุกคน ได้มาอีก150ค่ะ มาอีกไหม ได้มาอีก750มา ก็คือเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ได้ไปประมาณเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ 80,000 ได้นะทุกคนค่ะ คือแตกแบบใหญ่มากเลยนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะซอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย